สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่อง SwiftieZ กันอีกแล้วนะคะทุกคนและวันนี้เราจะมาสอนเล่นอีเวนต์ใหม่กันค่ะทุกคนซึ่งเป็นอีเวนต์ Fairy Part 2นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมมาเพียบเลยค่ะอย่างแรกเลยก็คือพวกโต๊ะ craft ตรงนี้นะคะซึ่งก็จะมีอะไรให้เราให้ craft อุ๊ยเมื่อกี้บุ๋ม craft นิดไว้ Nemo Shop ร้านขายสินค้าและบริการต่างๆใน Roblox ในราคาที่คุ้มสุดๆ อย่างแมพ Grow a Garden เขาก็มีทั้งสัตว์เลี้ยงสุด rare หรือผลเงินราคาถูก และยังมีบริการในแมปอื่นๆ ที่มีทั้ง Blox Fruits หรือ 99 คืนในป่า ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะคะ อ่ะก็ของ craft ข้างในเนี่ยก็จะมีประมาณนี้มีเน็ตนะคะมี เรดาร์สำหรับเก็บผลไม้ Glimmering นะคะแล้วก็จะมี Fairy Targeter นะคะหรือว่าคาถาแล้วก็จะมี Fairy Caller เอาไว้สำหรับเรียก Fairy นะคะแล้วก็จะมี Fairy Power Extender อะไรสักอย่างนะคะนอกจากนี้ก็จะมีเป็น Luminous Wine เหมือนจะเอาไว้สำหรับเปลี่ยนกลายพันธุ์ Glimmering เป็น Luminous ประมาณนั้นแล้วก็จะมี Fairy Summoner หรออะไรสักอย่างอ่ะโอเคแต่ว่าที่สำคัญที่สุดในนี้เนี่ยก็คือจะเป็น Fairy Net ค่ะเอาไว้สำหรับเก็บ Fairy ซึ่งการเก็บ Fairy เนี่ยเราก็จะได้แต้มตรงนี้เพิ่มขึ้นมาค่ะทุกคน และถามว่าต้องเก็บไปทำไมเก็บเพราะว่าเราจะเอาไปใช้สำหรับร้านค้าใหม่นั่นเองค่ะทุกคนซึ่งร้านค้าใหม่เนี่ยมันก็ต้องลงหลุมไปอะไรประมาณนั้นนะซึ่งมันจะเกิดทุกๆ30นาทีนั่นเองค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มานะคะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ลงให้ทุกคนดูแต่เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันต่อก็จะมีโต๊ะ craft อีกโต๊ะหนึ่งนะคะที่สามารถ craft เป็นกล่องอันนี้ได้ซึ่งกล่องเนี่ยเรามีโอกาสที่ได้นกฟีนิกซ์นะคะที่หาเพียงแค่ 1% เท่านั้น แล้วก็จะมี Aether Fruit นะคะผลไม้ใหม่เหมือนกันค่ะทุกคนคือแบบว่าก็มีของใหม่ๆมาประมาณนี้นะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็น Seed Pack ปกติแล้วก็ Enchant Seed อันนี้ก็เหมือนอันที่แล้วเลยค่ะทุกคนนอกจากนั้นเนี่ยก็มี Glimmering Crate นะคะหรือว่ากล่อง Glimmering ขึ้นมานั่นเองนะก็จะมีของตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาอีกซึ่งก็จะ พูดว่าไงดีอ่ะอันนี้ก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้ก็คือแบบเพิ่มเติมมาอีกเอาไว้แต่งสวนได้แบบสวยงามมากขึ้นนะคะทุกคนวิธีการ craft ก็ไม่ได้ยากเลยแต่ว่าทุกอันเนี่ยจะต้องใช้ Point Fairy อย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยบุ๋มได้ทำการ craft ตัว craft ไปใช้เวลาประมาณ30นาทีเลยนะคะก็จะได้เป็นนี่เลยอันนี้มาเดี๋ยวลองเปิดกันเลยดีกว่ากล่องแรกจะได้เป็นอะไรปึ้ง อ้าวได้เป็นน้องเห็ดเฮ้ยทุกคน น้องเห็ดนี่ก็ถือว่า 14% นะได้อยู่นะ ไม่ได้เย่นะคะขอกลับมาดูที่บ้าน น้องน่ารักมากทุกคนวางก่อนก็ความสามารถของตัวนี้ก็คือต้นไม้ที่อยู่ใกล้เคียงทั้งหมดภายในระยะ 25.10 จะได้รับโบนัสขนาดเพิ่มขึ้น 0.006 นะคะเท่ากับต้นไม้ประเภทเชื้อราทุกชนิดที่ปลูกในสวนของเรามากสุดอยู่ที่ 300 ว่าอย่างนี้นะ โอเคก็ถามว่าดีไหมก็พอใช้ได้แหละค่ะ เพิ่มขนาดให้กับผลไม้ของเรา และเดี๋ยวเราไปเก็บ fairy กันดีกว่าทุกคน <laughs> เก็บ fairy กันก่อน อ่ะมึงนะระหว่างที่รอร้านค้าใหม่เปิด อุ้ยมีคนได้ phoenix นะทุกคน เฮ้ย มันจะเกินไปเปล่า เราจะเป็นคนแรกที่จะได้ในบรรดาส่วนนี้ แต่ก็ไม่ใช่ มีคนได้ก่อนแล้วแล้วเอ้ย ขอวิ่งเก็บนะคะ วิ่งเก็บ วิ่งเก็บอ๋อแล้วก็ใน shop เนี่ยเหมือนจะมีให้เติมด้วยนะคะสำหรับสายเติมก็สามารถ เติมกล่องกันได้นะคะทุกคนนี่ และนอกจากนั้นนะคะทุกคนยังมีในส่วนของวันเกิด NPC เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะอยู่ที่ฝั่งขวามือเห็นไหมว่าจะขึ้นว่าวันที่ 17 ธันวานะคะ ก็จะเป็นวันเกิดของอีโลอิสนั่นเองนะ ซึ่งเราก็ต้องทำอาหารไปให้เขาหรืออะไรสักอย่าง something นะคะทุกคนเพื่อที่เราก็อาจจะได้ของกลับมานั่นเองนะ แต่ว่าบุ๋มเองเนี่ยยังไม่มีแม้กระทั่งที่สำหรับทำอาหารเลยค่ะบอกตรงๆ <laughs> ไม่ได้ทำไว้อะทุกคนยังไม่มีเวลาทำเลย แต่เป็นว่าบุ๋มลองทำได้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูกันอีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะ โอเคตอนนี้ขอเก็บน้อง fairy ทั้งหลายก่อน ตอนนี้บุ๋มเก็บ fairy ได้ประมาณ 13 ตัวแล้วค่ะทุกคน นี่ไงมันบอกว่าทุกๆ 30 นาทีจะมี fairy ring นะคะ ที่จะเป็นประตูสู่ Fairy World ซึ่งน่าจะเป็นเกาะที่เราเห็นลางๆอยู่นะคะทุกคนนี่ มันเป็นเกาะแบบว่ามีต้นไม้ fairy อะไรสักอย่างอยู่ตรงนั้น อยากไปต้องรอ 30 นาทีเลย เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เราสามารถไปบนเกาะได้แล้วกันนะคะ ไปกันเลย โอเคค่ะ และตอนนี้ 30 นาทีผ่านไปก็ได้มีประตูขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรากระโดดลงไปเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยมีเวลาเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นนะ ไป อุ้ยโห นี่มันที่ไหนเนี่ยทุกคน โอ้โห อะไรเนี่ย ว้าว เป็นเหมือนโลกอีกใบหนึ่งเลยค่ะทุกคนโอ้โห ขอถ่ายรูปแป๊บ เมือง fairy นั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราวิ่งไปดูเลยดีกว่า ซึ่งบุ๋มต้องเอาจานนะคะทุกคนที่เก็บ fairy นี่ ก็ที่เก็บมาเมื่อกี้ได้ 13 ตัวนะคะ เอามาส่งคนนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ submit อ๋อโอเค ส่งไปแล้ว 13 ตัว ไหนดูซิ ก็น่าจะมีอะไรให้ซื้อปะ What are you selling อ่ะ มาดูซิ ก็คือ โอ้ต้องใช้ 100 ตัวเลยนะคะทุกคนในการปลดล็อกกล่องนะคะ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ คือบุ๋มมีแค่นิดเดียวอ่ะทุกคน <laughs> แล้วคือใช้เยอะมาก มากสุดอยู่ที่ 3,000 เลย โอ้โห ตอนนี้เข้ามาได้ก็ไม่สามารถซื้ออะไรได้ทั้งนั้นค่ะทุกคน เพราะว่าล็อกอยู่ <laughs> ต้องเก็บให้ได้เป็น100ตัวก่อนนะคะ ว่าเสียดายจัง แต่ก็นั่นแหละ อย่างนั้นก็พาทุกคนเข้ามาดูได้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางออกนะคะ ทำสวยงามมากแม่ทางออก โอ้โห แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย อุ้ยเป็นเมืองน้อย หมู่บ้าน fairy เวอร์ทุกคนดูอุ้ย so cute นะเอ้ยตัวนี้ที่เราได้มานี่นะน้องตัวน้อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีเมล็ด เอ๊ะคุยได้เหรออุ้ยคนนี้ขายเมล็ดเหรอ โอ้ขาย seed pack นะคะทุกคน ก็จะมี seed pack แบบปกตินะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยบุ๋มว่าเราไม่ต้องซื้อก็ได้เพราะว่ายังไงเราก็ทำ quest ส่งได้ปกติอยู่แล้ว แต่ว่ามีเนี่ยมี pixie fern นะคะ ที่ไม่ได้หาได้จาก quest แล้วก็มีอันโชเบลอันนี้นะคะโอ้น่าสนใจมาก อันนี้ใช้ 20 ตัวนะคะ ในการปลดล็อก <laughs> บุ๋มเก็บมาได้13 ตัวเอง โอ้โห เก็บได้ไหมเนี่ย เก็บได้ไหมเนี่ยในเนี้ยไหนดูสิ เฮ้ย เก็บได้1ตัวเอ้ย14แล้ว ยังไม่ถึง <laughs> เดี๋ยววิ่งต่อไปดูเรื่อยๆ ตรงนี้มี cosmetic นะคะ ก็น่าจะมีไว้สำหรับซื้อ cosmetic ปะดูสิ โอเค เหมือนกันค่ะ ก็ถ้าหากต้องการปลดล็อกเนี่ย ก็อยู่ที่ 200 fairy อันนี้ไม่เยอะนะ ใช้แค่ประมาณ 300 fairy มากสุดนะคะทุกคน โอเค ก็ถือว่าตามนี้ ไหนดูซิอุ๊ตรงนี้เหมือนมี เหมือนกันปะ <laughs> น่าจะเป็น cosmetic อีกอันเนี่ยเลย หรือเป็นอะไร ฮะ รับแต้มได้เฉยเนี่ยนะ 500 oh my god สุดยอดมาก มีฟรีด้วย โอ้ มีเพชรด้วยนะคะทุกคน นี่แหละสิ่งที่เราตามหากัน <laughs> นี่แหละมันต้องมีสิ่งนี้นะคะ นั่นก็คือเพชรไหนดูซิขายเป็นไข่นะคะ แล้วก็มีตัววิปส์นะคะใช้ 1,000 เลยทุกคน โอ้โห แล้วก็เดรก โอ้โห เดรกเนี่ย ความสามารถของน้องก็คือจะไปที่ชุดทำอาหารและพ่นไฟเข้าไปเพื่อช่วยกระบวนการทำอาหารและเพิ่มพลัง ประมาณนี้น่าจะทำให้แบบเวลาทำอาหารได้เร็วมากขึ้นเนาะ แล้วก็ในส่วนของน้องวิปส์ วิปนี่ก็เป็นสัตว์ใหม่เหมือนกัน Will all the Whips ตราบใดที่คุณมีวิปวิลในส่วนของคุณสัตว์เลี้ยงจะได้รับประสบการณ์โบนัสเพิ่มเติม โอเค เหมือนจะได้ XP เพิ่มอะไรอย่างงี้ปะหรือว่าวิลเพิ่มนะคะน่าจะเป็น XP แหละ ก็ประมาณนี้ โอ้ในนี้มี fairy ให้เราไปวิ่งเก็บได้เพิ่มเติมด้วยนะคะเนี่ย <laughs> ดีนะเนี่ยบุ๋มทำมาไว้เผื่อ เก็บไปตัว2ตัวก็ยังดีเผื่อแบบใช้ปลดล็อกได้2ตัวแล้วบุ๋มเก็บอีกกี่ตัวบุ๋มมี15แล้วทุกคน มีอะไรเนี่ยที่กระโดดได้ด้วยโอ้โอเค เผื่อเก็บ fairy ข้างบนเหรอดึงโอ้นี่ไงตรงนี้มีกระโดดค่ะทุกคนไปกระโดดตามไปกระโดดตามไปข้างบนนี่อาจจะมี fairy รอคุณอยู่จริงด้วยมีตั้ง2ตัวเก็บไป เก็บไปโอ้ข้างบนนั้นมีเยอะเลยค่ะอ๋อแล้วก็รออันนี้เข้ามา <laughs> นี่มันแบบใหม่เวอร์ค่ะทุกคนเราก็ค่อยๆเลื่อนไปเป็นไงเป็นแบบผู้วิเศษไหมคะ เป็นผู้วิเศษเวอร์ จริงๆเข้ามาในเนี้ยเก็บ fairy ตั้งหลายตัวนะเนี่ย เมื่อไหร่ถึง มันถึงแค่ตรงเนี้ย โอ้จบละ แค่วิ่งเก็บในเนี้ยก็ได้เพิ่มมาอีก 15 ตัวแล้ว เก็บเพิ่มมาขนาดนี้ อ่ะไหนดูสิ มาส่งอีกค่ะ โอเค ได้มา 28 นั่นก็แปลว่าเราต้องสามารถปลดล็อกอันไหนอันหนึ่งได้แล้วสิ seed ปะที่มันใช้แค่ 20อ๋อปลดล็อกได้แล้วจริงด้วยค่ะทุกคน แต่ว่ามันยังไม่ restock มาอ้าวโหอันละ 5,000 อ่ะเก็บไว้ โอเค เผื่อเราเอาไป craft อะไรอย่างงี้นะคะเอาไป craft net ได้ ก็ถือว่าโอเคนะ บุ๋มแนะนำเนี่ยค่ะทุกคนเวลาเกิดอีเวนท์ทุกๆ 30 นาทีหลังจากเกิดพวก Fairy Event นะคะ ที่อย่างเช่นเวลา 3 ทุ่มใช่ไหม หลังจาก Fairy Event อีก 30 นาทีก็คือ 3 ทุ่มครึ่ง น้องก็จะมามีประตูมาแบบนี้ ซึ่งเวลาในการเกิดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 นาทีเท่านั้น ดังนั้นก็อย่าพลาดนะคะทุกคน มันมีข้างบนนะบุ๋มจะขึ้นไปได้ไง อ๋อแล้วก็ไปไต่ขึ้นปะเฮ้ยจุ๊บโอเค เฮ้ยปุ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเอ่ยอ๋อได้ reclaimer ฟรีเฉยเลย อ๋อ ไอที่เป็นแสงแสงนี่คือ อ๋อ ตรงนี้ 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 โอ้โห งงไง <laughs> งงเลยไม่เคยมา กระโดดมานี่ มานี่ เก็บของ โอ้ event lantern เอาไว้สำหรับ warp ไปได้นะคะ warp ไปอีเวนต์ได้ขึ้น อุ้ย easy อุ้ย500 point เออ อันนี้ก็ง่ายดีค่ะ ง่ายดี เก็บให้หมด ชึบ ชึบ ตรงนั้นก็มีนะ แต่ต้องรออันนี้ลงมาก่อน มีลิฟต์ มีลิฟต์ฮึบ โอเค บุ๋มถือเน็ตไว้ไม่ใช่เลยนะ เผื่อว่าเจอ fairy นะคะ แล้วเราก็จะขึ้นมา ขึ้นมา ฮึบ เออ มานี่ แล้วก็ ระหว่างขึ้นไปข้างบนเลย กลับค่อยๆขึ้นดีกว่า โอเค นี่เดี๋ยวละอู้ข้างล่างก็มี fairy เกิด แต่แป๊บนึงนะ ขอเล่น parkour ให้เสร็จก่อนนะคะโอ้ยอุ้ยรีบกระโดดเกิน <laughs> คุณพี่ โอ้ยโอ้ยหมดเวลาแล้วนะคะ <laughs> ได้มาเพิ่มอีก 3 ตัว ก็นี่แหละค่ะทุกคนวิธีการเล่นอีเวนต์ใหม่ ซึ่งบอกเลยว่า easy มากนะคะทุกคน โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามไปด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย